สวัสดีค่ะ รถสวยสไตล์ผู้บริหาร ออปชั่นการใช้งานครบครันทันสมัยนะคะ คันนี้เลยค่ะทุกท่าน รถ Toyota Camry นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ไฟสามสี ม่านหลังไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ คิว เบาะหน้าเป็นไฟฟ้านะคะ มีกุญแจรีโมทให้ด้วยค่ะ สีสันรอบคันสวยเงางาม เป็นรถบ้านแท้นะคะ ตัวรถนี่ได้แบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ช่วงล่างดีค่ะ ไม่ดัง แอร์เย็น ภายในสวย เลขไมล์ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ ภายในสวยสะอาดแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดแก๊สหัวฉีดค่ะ ประหยัดมากๆเลยนะคะ เหมาะกับยุคนี้เลยนะคะ อะไร save ได้ก็ต้อง save นะคะทุกท่าน เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยค่ะ รถคันนี้ถือได้ว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะ ทางด้านผู้ขายมีการรับประกันเครื่องยนต์ รับประกันเกียร์หลังการขายให้ด้วยนะคะ รถพร้อมใช้ค่ะ ราคาท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจรจาคุยกับเจ้าของรถโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งรายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ ในวันนี้ก็แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ